ดวงแรกคือวิตกเพราะว่าข้างบนนี้ต้องหาไหม
ไม่
ไม่ต้องหานะครับวิตก เราเห็นไหมเอ่ยวิตกมีตัวเลขเท่าไหร่จำได้แล้ว
55
55 55เกิดจากอะไรมาดู55เนี่ย55ดวงเกิดจาก กามจิต44อยู่ไหนเอ่ยกามจิต ถ้าเราดูบนกระดานกามจิต ก็คือตั้งแต่ตัวรูปาวจระขึ้นไปนะก็คือตั้งแต่กามาวจระโสภณะขึ้นไปตรงนี้กามจิตเนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่กามจิต
54
54เว้นอะไรไป
วิปัญจ
วินทวิไปดังนั้นเนี่ยใช้หลักการข้อไหน
หลักการข้อสัพพะเข้าประกอบกับจิตทุกดวง
เมื่อกี้ที่เราย้อนกลับไปนะฮะ จำหลักการนี้ไว้ให้ดีนะหลักการนี้มี5ข้อก็คืออธิโมกข์ไม่ประกอบกับวิจิกิจฉาวิริยะไม่ประกอบกับจิต16ดวงปีติประกอบกับโสมนัสสหคตจิตเท่านั้นฉันทะประกอบกับจิตที่มีเหตุ2หรือไม่ประกอบกับจิตกี่ดวง20ดวงคืออเหตุกจิต18และ
โมหะ
โมหะมูลจิต2ปกิณกะเจตสิกทั้งหมดไม่ประกอบกับ
ปัญจ
ทวิปัญจวิญญาณจิต10 5ข้อนะครับ ย้อนถามไปว่า ตรงนี้นะกามจิต44เว้นทวิใช้หลักข้อไหน
ไม่ประกอบ
ปกิณกะ
ปกิณกะไม่ประกอบกับทวิปัญจวิญญาณจิต10นั้นเวลาเราหาปกิณกะ เราต้องรู้ว่าต้องเว้น ก็คือหมายความว่าไอ้ส่วนปกิณกะก็คือไม่ประกอบกับตัว ทวิ10นะครับแล้วก็เว้นตรงนี้ไปอันนั้นส่วนวิตก เกิดกับ เราองค์ฌานเราเวลาเราท่ององค์ฌานใช่ไหมวิตกอยู่กี่ฌาน วิตกเกิดได้กี่ฌาน
สี่
4ฌานเลยเหรอวิตกได้กี่ฌานครับ
สอง
2เลยเหรอครับวิตกได้กี่ฌาน
ฌาน
วิตักกะวิจารปีติสุขะเอกคตาสหิตัง แล้วคราวนี้ถ้าเผื่อว่าเราเป็นฌาน2มันเรียกองค์ฌานว่าไงเอ่ย วิจาระแสดงว่าวิตกเป็นไงฌานเดียวก็คือสีแดงนะครับ สีแดงตรงนี้จะเป็น11ดังนั้นแสดงว่ากามจิต44บวกกับ
18
ปฐมฌานจิต11เป็น
55
55ดังนั้นสิ่งที่เราจำมาแล้วเนี่ยก็คือ ตัวเลขคือ55พอเวลาที่เราจะคิดเราต้องคิดยังไงเอ่ย กามจิต
44
44เว้นทวิ10และบวกกับฌานที่1อีก11เป็น
55
55นี่นั้นก็คือตัวเลขที่เราจำกับวิธีคิดก็จะมาประจบกันนะเราก็จะเข้าใจแล้วก็ไม่ลืมนะครับส่วนที่ประกอบไม่ได้66ดวงก็คือ ทวิปัญจวิญญาณจิต10แล้วก็ทุติยฌานจิต11ตติยฌานจิต11จตุตถฌานจิต11และปัญจมฌานจิต23รวมเป็น66นะครับ เรามาดูวิจารนะครับวิจารตัวเลขเป็นอะไร เป็นอะไรครับ 66ดังนั้นจะไม่ยากแล้ว66เนี่ยเกิดจากการ กามจิต44เว้นทวิเหมือนกันแต่เพิ่มอะไรเข้ามา ทุติยฌานอีก11จึงเป็น66อันนั้นถ้า66เกิดได้เกิดไม่ได้กี่ดวง
50
เป็น mirror เป็นกระจกกันก็คือ55เพราะว่าหายไป11ก็คือประกอบไม่ได้ก็คือทวิ10เหมือนกันดูฝั่งนี้เทียบกันนะครับตรงนี้กลายเป็นตติยฌานและเพราะทุติยฌานเอาขึ้นไปข้างบนนะครับข้างล่างจึงเหลือ55นะครับ นี้ตัวต่อไปคืออะไรเอ่ย
อธิโม
อธิโมกข์อธิโมกข์ตัวเลขที่จำ
110
110นะครับหลักเกณฑ์อธิโมกข์ไม่ประกอบกับอะไร
วิจิกิจฉา
ไม่ประกอบกับวิจิกิจฉาและใช้หลักข้อไหนอีก
แล้วก็ไม่
ปกิณณกะไม่ประกอบกับทวิปัญจวิญญาณจิต10รวมเป็น11ดวงดังนั้นก็คือนี่คือหลักการของเรานะครับในเรามาดูก็เหมือนกันตามนี้คือกามจิต43คือเว้นทวิกับวิจิกิจฉาสัมปยุตเพราะเมื่อกี้เว้นไปเท่าไหร่เอ่ย เว้นไป10อันนี้เว้นไป11นะครับจึงทำให้ ก็คือที่เหลือก็คือประกอบหมดนะครับเว้นแค่นั้นเองดังนั้นประกอบไม่ได้11ดวงคือ ทวิปัญจวิญญาณจิต10และ วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต1ยากไหม110ผมว่า ถ้าจับหลักได้ว่า อธิโมกข์ไม่ประกอบกับวิจิกิจฉาและปกิณณกะเนี่ยไม่ประกอบกับทวิ เพราะว่าตัวอธิโมกข์อยู่ในปกิณณกะใช่ไหมครับนั้นเขาจึงเว้นทวิและ วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตถามว่าเมื่อกี้ถามไปแล้วนะว่าอธิโมกข์เนี่ยไม่ประกอบกับทวิอยู่แล้วเพราะว่าไม่ต้องตกลงใจนั้นเรามาดูทีละดวงนะ ถามว่าทำไมปกิณณกะไม่ประกอบใน ทวิปัญจวิญญาณจิต10คือเป็นอุบัติเหตุนะเรานึกแล้ว วิตก ทำไมไม่ประกอบกับทวิ ต้องยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ไหม
ไม่
ไม่ต้องก็คือหมายความว่าอารมณ์เข้ามาโดยอุบัติเหตุนะครับมีรูปารมณ์มีจักขุประสาทมีแสงสว่างมีมนสิการเป็นต้นวิจาร ต้องไปเข้าคึงรูปารมณ์ไหม
ไม่
ไม่ต้องก็คือเขาเกิดขึ้นอะไรอีกเลยอธิโมกข์ ก็ไม่เกิดในทวิ10เพราะไม่ต้องตัดสินอารมณ์อะไรทั้งนั้นมีอะไรอีกครับ
วิ
วิริยะก็บอกแล้วไม่มีความพยายามในการที่จะรับอารมณ์มีอะไรอีก
ปี
ปีติถามว่าเป็นไงเอ่ยเราท่องชื่อจิตมาแล้วใช่ไหมถามว่าใน10ดวงเนี้ยมีคำว่าโสมนัสมีไหม ไม่มีมีแค่อุเบกขาและ ทุกข์กับสุขจึงทำให้ปีติก็ไม่ประกอบกับทวิปัญจวิญญาณมีอะไรอีกเอ่ย
ดีเป็นไม่ประกอบ
ฉัน
ฉันทะก็บอกไปแล้วว่าถามว่า ไม่ต้องมีการปรารถนาในการรับอารมณ์เพราะอะไรเอ่ย เพราะเป็นอุบัติเหตุอยู่แล้วยังไงก็ต้องเห็นด้วยกรรมเก่ากับการมนสิการ นะดังนั้นก็คือทำให้เรารู้ว่าปกิณกะ6ดวงไม่ประกอบในทวิปัญจวิญญาณจิต10ด้วยสภาวะ ไม่ใช่จำด้วยสภาวะว่าเราลองนึกดูว่า ถ้าเราท่ององค์ธรรมมาแล้ว เราจะเข้าใจสภาพธรรมพวกนี้ถ้าเผื่อเราไม่ท่ององค์ธรรมมาเป็นไงเอ่ย ผมพูดไปก็ทุกคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไม นี่คือเหตุผลที่ทำไมให้ เราจำองค์ธรรมของ ทั้งจิตและเจตสิกองค์ธรรมของจิตก็คือชื่อของเขา ชื่อจะบอกลักษณะของสภาพธรรมที่เกิดขึ้นส่วนเจตสิกก็คือเป็นองค์ธรรมก็คือสภาวะที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนั้น ก็คือวิตกก็คือธรรมชาติที่
ยก
ยก
สัมปยุตต
สัมปยุตธรรมขึ้นสู่อารมณ์คือคิดอารมณ์วิจารณ์ ธรรมชาติที่มีความเคล้าคลึงในอารมณ์อธิโมกข์ธรรมชาติที่ตัดสินอารมณ์ วิริยะเป็นธรรมชาติที่ มีความพยายามในอารมณ์ ปีติ เป็นธรรมชาติที่ มีความชื่นชมในอารมณ์ ฉันทะ เป็นธรรมชาติที่ปรารถนาอารมณ์ดังนั้นก็คือพอเราจำองค์ธรรมได้พอเรามาจับกับทวิปัญจวิญญาณจิตโดยรู้สภาวะของทวิปัญจวิญญาณจิต10เราทำให้เราศึกษาแล้วเราจะเข้าใจ สภาวะที่เกิดขึ้นนะครับมาดูอีกตัวหนึ่ง อะไรครับอธิโมกข์และเป็น
แง่ง
วิริยะ
แง่
วิริยะเรามาดูวิริยะเมื่อกี้บอกแล้วหลักการอยู่ข้อไหนวิริยะ
แง่ง
ถ้าทบทวนหลักการข้อแรกคืออะไร
ที่ลงกันเลย
อธิโมกข์ไม่ประกอบกับวิจิกิจฉาหลักการที่สอง
วิริยะจิต
ก็คือวิริยะไม่ประกอบกับจิตกี่ดวง16ดวงเรียกว่าอวิริยะจิตคืออเหตุกจิต
15
15อเหตุกะวิปากจิต15บวกปัญจทวาราวัชนะจิต1ข้อ3ปีติเป็นไงเอ่ยประกอบกับ
โสมนัส
โสมนัสสหคตาจิตเท่านั้นข้อ4
โสมนัส18ครับ
ประกอบกับจิตที่มีเหตุสองขึ้น
ก็คือฉันทะประกอบกับจิตที่มี2เหตุจิตที่มีเหตุน้อยกว่านั้นคือ อเหตุกจิต18ที่ไม่มีเหตุและ โมหะมูลจิต2ที่มีเหตุเดียวข้อ5ก็คือปกิณกะ6ดวงไม่ประกอบกับ
ทวีปัญ
ทวิปัญจวิญญาณจิต10ถามวิริยะอยู่ในข้อไหนข้อ3ก็คือ วิริยะเจตสิกไม่ประกอบกับจิตกี่ดวง
16
16ดวงนะครับนะ16ดวงก็คือเว้นก็คือตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าการมจิต38เนี่ยเรารู้ตัวเว้นก็ได้เพราะตัวเว้นเนี่ยจะง่ายกว่าเราเอา16ไปลบ121เลยเหลือ100 105นะครับ105 ที่ไม่ประกอบไม่ได้ก็คืออเหตุกะวิปากจิต15และปัญจทวาราวชนะจิต1ดวงต่อไปคือ ปีติ ปีติใช้หลักเกณฑ์ข้อไหน ปีติประกอบกับ โสมนัสสหคตจิตเท่าไหร่เอ่ยมีทั้งหมด62แต่ปีติประกอบได้กี่ดวง 51ได้แค่3ฌานก็คือจาก62ลบไปเท่าไหร่
ได้สามฌาน 11
11จึงเหลือ51นะครับก็คือกามโสมนัส18เหมือนเดิมที่เรารู้แล้วว่าโสมนัส62เนี่ยแล้วก็บวกกับ4ฌานแต่ตรงนี้จะเหลือแค่กี่ฌาน3ฌานนะครับส่วนที่ประกอบไม่ได้มี70ดวงก็คือตั้งแต่ฌานที่โทสะ2กายวิญญาณจิต2อุเบกขา55จตุตฌาน11และ ปัญจมฌานอุเบกขาอยู่ตรงนี้ไปแล้วนะครับก็คือทำให้ ปีติเกิดได้51ดวง ถ้าจำง่ายๆคืออะไรเอ่ย ถ้าเราจำโสมนัสสหคตจิต62ได้โดยที่เราหาเป็นแล้วนะพอปีติลบไป1ฌานฌานที่4จึงเหลือ51นะครับ ดวงสุดท้ายคือ ฉันทะตัวเลขคืออะไรครับ101นะ101คือจังหวัด101 101ฉันทะลบเมื่อกี้เราหลักการข้อที่ไหนเอ่ยฉันทะ ข้อที่4นะ4บอกว่าไงเอ่ยฉันทะประกอบกับจิต มี2เหตุขึ้นไปดังนั้นจิตที่ต่ำกว่า2เหตุมีอะไรบ้างเอ่ย อาเหตุกจิต18เป็นจิตที่ไม่มีเหตุแล้วก็ โมหะมูลจิต2เป็นจิตที่มีเหตุเดียว ทำไมถามว่าทำไมโมหะมูลจิต2ฉันทะจึงไม่เข้า มีเหตุเดียวนะก็คือฉันทะคือหมายความว่าโมหะเนี่ยคล้ายๆกับอสังขาริกะในการสงเคราะห์คือหมายความว่า คือไม่มีใครปรารถนา หรือต้องการที่จะไม่รู้นะครับก็จะเป็นแบบนั้น คราวนี้เรามาดูในส่วนของเมื่อกี้บอกไปแล้วฉันทะเกิดได้101ดวงลบไป20นะครับ ก็คือเกิดในกามจิตแค่34เว้นไป20ดวงจาก54จึงเหลือ34นะฮะแล้วก็เกิดได้ในมรรคตจิต27โลกุตตระจิต8หรือ40ส่วนเกิดไม่ได้20ดวงคือ โมหะมูลจิต2มีเหตุ1แล้วก็อเหตุกจิต18ไม่มีเหตุประกอบนะครับจึงสรุปได้ ตามนี้นะครับก็คือเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับทั้งหมดนี้เป็น121แล้วใช่ไหมครับปกิณกะ6ดวงแรกคืออะไรเอ่ย ตัวเลข55นะครับ55ดูสีแดงนะครับดูสีแดงลองทบทวนลองดูบนกระดานเราจะได้เข้าใจว่าสีแดงก็คือกามจิต44เว้นทวิ10แล้วก็บวกปฐมฌานดังนั้น คือสิ่งที่เน้นก็คือหมายความว่า เราจำตัวเลขแล้วเนี่ยเราจะต้อง จำแนกออกมาให้ชัดเจนได้ด้วยวิธีการที่เรามีความเข้าใจ พอบอกว่า55เนี่ยเกิดจาก กามจิต44เว้น ทวิบวกด้วยปฐมฌานนะครับ ต่อไป66เพิ่มอะไรเอ่ย เพิ่มทุติยฌานนะครับต่อไปร้อย อะไรครับ อธิโมกข์110เว้นกี่ดวง เว้น11ดวงเว้นดวงไหนครับ ทวี10กับวิจิกิจฉา1นะครับต่อไปตัวเลขอะไรครับตรงนี้105ก็คือวิริยะไม่ประกอบกับ
อวิริยจิต 16
จิต 16ดวงคืออวิริยะจิต16ดวงคือ
อเหตุกวิปากจิต15
อาเห 15แล้วก็ปัญจทวาราวัชนะจิต 1ต่อไป51ใช่ไหมครับก็คือกามโสมนัส18ตรงนี้ที่เรารู้แล้วแล้วก็ฌาน3ฌานคือ33เป็น51หรือเราเอา62ลบ
ปัญจทวาราวัจนะจิต1 11
11เป็น51ทำไมถึงลบครับ
เพราะว่า เขาไม่เกิดกับ
เพราะอะไรครับ
จตุสัจจะสุเอกคตาเขาไม่
ก็คือองค์ฌานปีติเนี่ย
เกิดความโสมนัส
เขาเกิดสมนัตปิติ
ไปได้แค่3 ฌานไม่ถึงฌานที่4ฌานที่4มีองค์ฌาน2คือ
ปิติสุขะเอกคตา
สุขะเอกคตานะครับตัวสุดท้าย101 101ไม่ยากลบไปเท่าไหร่
20
20ก็คืออเหตุกจิต 18และโมหะมูลจิต
จิต 18และโม 2
2นะครับดังนั้นก็คือตัวเลขตรงนี้เราจำแล้วเรามีความเข้าใจแล้วเวลามาส่งผมนะ ผมก็จะถามมาแหละว่า 55 รู้แหละว่า55ถามว่า55คิดอย่างไร นะอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดนะแต่ว่าอาจจะดูซิว่าถ้าเราเข้าใจแล้วก็อาจจะเพราะพวกนี้เนี่ยเรานึกภาพในใจก็จะตอบได้นะครับ